ครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนพี่น้อง เอามื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟัง บรรยากาศนำกันเนาะ วันนี้วันที่หนึ่ง พฤษภาครับเนาะ วันนี้เป็นวันแรงงานเนาะ กลับมาถือโอกาส หาแนวทาง เลขลับพี่น้องเนาะให้มาแล้วหลายงวดติด เข้ามาแล้วพี่น้อง เนาะก็ วันที่สองก็จะออกแล้วด้วยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง ที่ทางช่องหาฝากเป็นจังใดรอติดตาม รับชมรับฟังก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง มหาเฮงพาม่วนด้วยพี่น้องเด้อ หาแนวทางเลขตัวนี้มีที่มาครับ ถูกมาแล้วหลายงวดเนาะ แต่ที่แอดมินสอบถาม สามตัวงวดก่อนหน้านั้นนะพี่น้องเด้อ เก้า ศูนย์เจ็ด เข้าตรงตรง เก้าศูนย์เจ็ดเข้าสามตัวตรงครับผม เนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมา ให้มาแปดศูนย์หกครับ ฟังชัดๆพี่น้องงวดที่ผ่านมาให้แปดศูนย์หก เข้าศูนย์หกบน โดยพี่น้อง อย่าพลาดครับเลขมีที่มา แอดมิน ได้ยิน ข่าวก็เลยตามเสาะหาให้พี่น้องเด้อ ว่าเป็นจังใดรอติดตามรับชมรับฟัง อีกครั้งหนึ่ง เอามื้อนี้ล่ะถือว่าเป็นโอกาสดีก็สิเล่าให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังนำกันครับ เอาครับผมเนาะก็จะมาเล่าสู่ฟังให้อีกครั้งหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ เนาะมาย้ำกันชัดๆสำหรับเลขส่วนตัวแอดมินครับ เนาะงวดประจำวันที่สอง พฤษภาคมครับเนาะ เลข รถนี่แหละพี่น้องขั้นนี่แหละ เนาะกับเพิ่นห้อง ไปทำคลิปอยู่ ปราสาทเนาะเพิ่นก็ไปห้องหมาหอนพร้อม อยู่ดีก็ห้องขึ้นนะพี่น้องเนาะเที่ยที่สองก็มาทำคลิปอยู่ว่างจอกวักก็ห้องขึ้น เนาะก็เลยว่าอาจจะเป็นตัว เลขให้โชคให้หมานบ่พี่น้องเด้อ เนาะสำหรับทะเบียนเพิ่นกับแปดหกสี่หนึ่ง เนาะที่เพิ่น อ่าห้อง ก็เลยอย่าลืมตัดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขสี่หนึ่งก็ถือว่าแหละสิดังอยู่หนึ่งสี่วันเลือกตั้ง เนาะก็เลย เพิ่นห้องก็เลยถือโอกาสมาเล่าสู่ฟัง เนาะแต่ สำหรับเลขฝันของแอดมินเนาะพี่น้องเนาะก็คือเล่าสู่ฟังกันแหละ ก็ฝันครับ ฝันว่าเนาะบ้านท่วมน้ำ น้ำท่วมบ้าน เด้อพี่น้องเด้อน้ำท่วมบ้านแต่ว่าบ่ได้ท่วมมิดหลังคาเด้อพี่น้องอันนี้คือความฝันครับผมเนาะ อ่า ฝันว่านอนอ่าหูเมียขึ้นมา ย่างลงมาเด้อพี่น้องเด้อย่างลงมาจากอ่ะมันเป็นบ้านนอกดาวเนาะบ้านนี่สองชั้นจังซี่แหละ เนาะย่างลงมา อ่าทางใต้ คือน้ำท่วมหมดเลย บริเวณอ่าหม่องจอดรถ หม่องพื้นทางใต้ก็คือ น้ำท่วมครับ เนาะบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ยพี่น้อง เนาะแม้แต่เลขออกสามตัวก็เลยบ่ได้ฝันเกี่ยว บ้านหลังนี้จักเที่ย เนาะบ้านเลขที่นั่นแหละ ออกแล้วออกอีกพี่น้องออกแล้วออกอีกครับผมบ้านเลขที่แต่ว่าก็บ่เคยฝันเกี่ยวเพิ่น แต่ว่างวดนี้ฝันเกี่ยวบ้านเลขบ้านหลังนี้ กับบ้านเลขที่เจ็ด แปดสาม เนาะฝันว่าน้ำท่วม อ่าครึ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อย่างลุยน้ำเลย เนาะไอ้แม่นย่างลุยน้ำเอาน้ำตั้งไหนสิมาท่วม เฮียนตกใจในความฝันน่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความฝัน เนาะก็ให้พิจารณาเบิ่ง สำหรับบ้านเลขที่ก็คือ เจ็ดแปดสามครับ ก็อย่าลืมด้วยเจ็ดแปดสามออกสามตัวมาหลายงวดแล้ว สองตัวก็เคยออก เนาะแต่ก็บ่ได้ฝันเกี่ยวเพิ่นจักเที่ย แต่ว่างวดนี้บังเอิญมาฝันเกี่ยวก็เลยเอามาลงให้ พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง เนาะแต่ว่าฝันโค้งสุดท้ายท้ายสุด เนาะ อ่ามื้อนี้ก็วันที่หนึ่งแต่มื้อแลงสิฝันอีกบ่พี่น้องเนาะฝันหลายอย่างอย่างนี้เสียแล้วเตีย เนาะฝันล่าสุดก็คือ ฝันว่าเลขออก ฝันว่าเลขออกเลย เนาะเพิ่นฮ้องเข้ามาในหูนี่ล่ะพี่น้อง บน ออกเจ็ดสาม เนาะแต่ว่าบ่ได้เห็นบ่ได้ยินสามตัว บนออกเจ็ดสาม เนาะที่เพิ่นบอกเนาะแต่ว่าล่าง ออกศูนย์หกครับ บนเจ็ดสาม ล่างศูนย์หก เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความฝันของแอดมิน ก็เลย อ่าย้ำให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังอีกครั้ง เนาะกระดาษก็บ่ได้เตรียมมามื้อนี้เนาะ แต่ทำคลิป ให้รับชมรับฟัง ตัวเลขส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ เนาะแต่ทีนี้เลขรถ แปด หก สี่ หนึ่งครับ แปดหกสี่หนึ่งก็คือเลขรถ คันนี้แหละ เนาะแล้วก็ บ้านเลขที่ เด้อพี่น้องเด้อ อืม บ้านเลขที่ที่น้ำท่วม ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอา ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากผู้ใดมักนำแอดมินก็จัดได้พี่น้องเด้อผู้ใดฝันได้คือกันตรงกัน เนาะแล้วก็ ล่าสุดฝันเกี่ยวเลขตัวนี้โดยตรงเลย คือเพิ่นว่ามันสิหลายตัวก็บ่ชัก เนาะเพิ่นก็เลยมาบอก เนาะ เพิ่นว่าบนออกเจ็ดสามครับ เจ็ดสาม ล่างศูนย์หก เนาะ อ่า ก็เลยเป็นเลขที่ไปที่มา อ่าของงวดนี้ สำหรับส่วนตัว แอดมินครับผมเนาะ ศูนย์หกก็เลขตัวเก่าพี่น้อง อ่า เจ็ดสามเพิ่นว่าให้เป็นบน ในฝัน เนาะ กับพิจารณาเบิ่งเอา ฝากไว้ครับผมเนาะ อ่าเพิ่นให้มาจังซี่ บนเจ็ดสามล่างศูนย์หก เอาผู้ใดอยากอ่าบ่มีตัวเลขในใจหรือว่าหา ตัวที่เสี่ยงโชคบ่ได้ ก็ พิจารณาเบิ่งเอา เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวนี้มาตาม แนวทางเลขลับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆรอติดตามครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือเลขส่วนตัวของแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ เลขส่วนตัวแอดมินครับผมได้มาแบบนี้เนาะเพิ่นมาให้ ก็เลยถือโอกาสแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังให้เป็นแนวทาง เนาะก็คือเลขส่วนตัวแอดมินฝันเอง เนาะแล้วก็ถ้ามันซื้อก็จะซื้อสิแหละพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นให้ละ อ่าล่างศูนย์หกบนเจ็ดสามกับ บังเอิญมาเข้ากับบ้านเลขที่ เนาะเจ็ดสามแปดสาม เนาะพี่น้องเด้อผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะพัน เนาะแต่ว่าที่นี่ เลขลับครับผม เอาพี่น้องสำหรับเสียงเนาะกับสร้างเพิ่นทางกำลังทำงานอยู่กะฟังเบิ่งเอาเนาะขอโทษขออภัยหลายเนาะอย่าลืมครับผมเลขลับเพิ่งได้มาครับผมเอา เนาะเขาเจ้าถือจนบ่แห้งแล้วพี่น้องถือคนละหลายแสนพร้อม เนาะเพราะว่าอหยังเพราะว่าเขาสามตัวตรงกับเขา เนาะ งวดนี้ให้มาแบบนี้อย่าลืม ตัดเล่น เนาะห้าหกสาม หกหกแล้วก็ล่างหนึ่งเก้า อ่าเลขมีที่มาเด้อพี่น้องเด้อฝากพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะอ่าแอดมินลงให้เบิ่ง ก่อนเลขออก เพื่อให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เลขลับ ถือคนละหลายแสนบางคนตั้งตัวได้เลย เนาะเพราะว่าเข้าตรงๆเนาะ อันนี้แอดมินก็ได้มากก็เลยเอามาเฝ้าให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง อย่าว่ากันถือผิดอย่าว่ากันได้ยินมาสิซุ่มเขาเจ้าถือเขาเจ้ามีโชคมีหมานกันเข้ามาหลายงวดแล้ว เนาะแต่ว่าแอดมินเอามาลงให้ทางช่อง เนาะให้ตอนฝากตอน เอฟ ซี ที่อยู่ทางอื่นทางไกล เพื่อได้มาตัวเดียวกันนี่ เด้อพี่น้องเด้อเอาโชคๆมันๆครับผมสำหรับ งวดประจำที่สอง พฤษภาคมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมตัดเล่นห้าสาม หกสามสี่แหละห้าหกจังสี่แหละแต่ว่าที่ได้ยินข่าวมาก็คือสามตัวตรงๆครับ เนาะ เอาตามนั้นครับผมขอให้มีโชคมีชัยนำกัน เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ ขอให้โชคให้มันใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากทางช่องครับ ขอให้มีโชคมีชัยนำกันครับผมสวัสดีครับ